เร็วตีกลับรถไปนู้น
ครับผมตอนนี้ก็เริ่มเก็บมัดข้าวใส่แล้วนะครับ
มีข้าวที่ไหน
ผมว่ามันโอ้หญ้าเยอะมาก <laughs> น้ำพร <laughs> น้ำพรเกี่ยวยังไงมีแต่หญ้านี่
ป่าดงเล็บป่าดงเล็บ
เลย เดี๋ยวจะให้หลานถ่ายเหมือนเดิมนะครับผมก็จะ ทำงาน ตอนนี้ก็มีแต่หญ้านะครับน้ำแห้งครับโอ้ถ้าน้ำไม่แห้งนี่ สนุกแน่ครับงานนี้แต่เสียดายน้ำแห้ง ถ้ามีน้ำเหมือนกับที่ผมย่ำน้ำเมื่อวานนะโอ้โห สนุกครับผม เดี๋ยวให้หลานถืออ่ะเอก
อันนั้น
แล้วนะ ตอนนี้ก็จะมีข้าวหน่อย ว่าแรงเดินกี่ตูดนานเลยเว้ยไม่เห็นอย่างนี้ดูตรงนั้นแหละ
ไหนข้าวไหนไหน
นี่ข้าว
ดูดีๆข้าวหรือยังดูดีๆ โอ
นะแบกเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
้
ติด
ข้าวเป็นรวงเลยครับข้าวเป็นรวงเลย
เอาละ
เครื่องใหญ่อะ
เดี๋ยว ต้องดูข้างๆเดี๋ยวจะเรียงเหมือนเรือหงส์ เด้อเด้อสีขาว แค่นี้ก็ยอดแล้ว นี่นะครับสีข้าวแบบดั้งเดิมนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นก็เข้ามาดูนะครับ
มีคนแก่ๆทั้งนั้นเลยครับ
มีแต่คนนี่คนนี้โซนนะครับ
ครับโสดครับ
นี่รอมากครับผม
มีเอ้ย
โอ้ยมันไม่มีผู้สาวมาดูฮะในช่องนี้นะ
มีผู้สาวดูไหมครับ
<laughs> น้าทอง แบกเยอะๆหน่อยวะ
โอ้ไม่มีข้าวให้บ้าน
ไม่มีข้าวให้แบกอีกอุ้ย
เดี๋ยวขนฟางเอาเดี๋ยวขนฟาง
เดี๋ยวคนเอาเดี๋ยวคนฟัง เอาแน็กมาทางนี้
แท้มาแล้วคันแท้มาแล้วนู่นไงคันแท้มาแล้ว
โอ้หนูโอ้ทำไมมาเร็วจัง
คนแท้มาเร็วบ้าอะไรชิบจะเที่ยงอยู่แล้วมาเร็ว ช่องนี้มีผู้สาวดูไหมครับมีผู้สาวโสดไหม
ทางนี้โอ้ทางนี้มีแต่
ฮะ
ผู้ชายครับผม
มีแต่ผู้ชาย มึงโปรโมททำไมล่ะ มึงโปรโมท
<laughs>
โอ้
ไม่เผื่อเมียเขามาดู
เอาพ่อแม่เขามาดูนะจะให้เป็นชุยแล้วนะ
<laughs>
โอ้ อะไรวะ
พูดอย่างนี้นี่เขา follow ทิ้งหมดแล้วแบบนี้ <laughs> กลับมา
แม่บอกยะ
เฮ้ย
นั่นแหละกำมันตามทันกำมันตามทัน
เหยียบ หมา
โอ้สบายเลยเนาะ
แล้ว
ลงทุ่งนาในดินงี้สบายเลยเนาะไม่ต้องแรงจะไปเนาะ
เดี๋ยวได้อะไรมวกนี่ได้ครึ่งแตกแล้วเห็น ไม่ยังมวกนู้น
นู่นอีกคันหนึ่งกำลังมานะครับนู่นบังโคลนอยู่
ต่อยดักเนาะ เนี่ยนะโกยเจ้าที่เอามาเลย
เออ
ดักกันเลิฟดักกันเลิฟเวลาไอ้แกนไหนหรือเปล่า ดักกันทันไอ้
เอาเอก เอกถือเหมือนเดิมปาบเดี๋ยวให้ดาถ่ายเหมือนเดิม
โอ้คันนู้นเสียงแรงกว่าอีกน้องเอ็ม
ยอมเรื่องเสียงยอม
ดูแทม
แพ้
อันนี้ไปนะสำไรกูนี่ออนแฟนเอง
โอ้เราคุยกันเป็นไรบ่เราเคยอะไรกับเราครั้งอ่ะ
โน้ตในกองโน้น
มาเทก็กูเลย ได้
ใหญ่แน็ก
อีก
โน้ตในกองโน้น ถอยออกไปตรงไหนนะออกตรงนี้ ไปเอาหมวกนู้นออกไปนู้นมา
ออกไปทางเดิม เดี๋ยวเอาตรงนี้เอาหมวกนู้นให้หมดแล้วก็ออกมาทางเดิมมานี่ไปนู่นเสร็จเลย
ฮะ ไปเอานี่ให้หมดแล้วก็ย้อนมานี่อีก
เออ
โอ้ ย้อนไปย้อนมาทำไม
เอาไม่ย้อนไปก็ไปเอาทางนู้นกลับมานี่ก็เหมือนเดิม
มันไม่มีทางออกตรงนี้
มีออกทางเดิมนี่แหละ
มันมีทางออกนายออกพูด
โอ้
เองนพรบอกว่าอย่าพูดตรงนี้พูดนะ พูดตรงนั้น
นพรไม่ขับเองใครจะรู้เนาะ นายนพรขับเองฮะ นี่
มอนะลองโกเจ้าไป ข้าวไม่มีมีแต่คนเต็มทุ่งนา
ไปเก็บมัดข้าวเรา ถ่ายเองเก็บเองก็ได้มา ว่าจะยืนถ่ายเฉยๆก็กลัวเขาบอกว่าอู้งานเนาะ
มันก็อู้แล้วเดินถือโทรศัพท์นะอู้อยู่แล้วเดินถือโทรศัพท์นะ
<laughs>
รถก็ไม่ขับ ฮะ
ทำไรน่ะ
ทำงานทำงาน คนนี้เขาทำงาน
ไม่ถอยหลังไปเอาตรงนู้นแล้วก็เอาไปทางนู้น แต่ตอนไปหน้าพวกโต๊ะ
เออเอาอันนี้แหละถูกแล้วเอามาขับมาเร็วๆไม่ต้องคดบินขึ้นมาเลยแรงตรงนั้นบินเลย
ไป ไม่ต้องคุดไม่ต้องคุดเขาไม่ต้องคุดบินเลยเออ
วงเวทเจ้าเน่ง
แต่มันติดลมแล้วก็กลับบ้านทิ้งรถไว้นี่แหละ
เนาะ
เออ
ถูกอยู่แบบนี้ไป
เออให้เจ้าของมันทำเอาเอง
<laughs>
ไม่ต้องเยอะมือเจ้า
ดึงเยอะอย่าเก่ง
โอ้ย
อย่าเก่ง
แกงตอนโต
หรือพวกคุณหาร ตาเด็กริงร้านเบียร์
ตอนงอยต่อ
อย่าเก่งเลย
ลิงไอ้นั่นอยากแกงไปตอนงอย
มันหมกพ่วง
เอออะไรจะไป ก็ไปแต่ก็ไปปลายบนม่วง โอ้ก็ไปนะเองก็ไปจับงงท้องแหละมันงงอะไรไอ้แนง
โอ้ยเดี๋ยว มันนะโอ้ยมันนะเนาะ
งงแฮะ
โอ้ยมันนะ ไปต้นร่างเลย ไอ้กระไปหน้าเลย นวดสภาพเลย
เก็บมัดข้าวก่อนโอ้ย
คุณว่าจะเรียนซื้อกันไป
นพรเอากี่กระสอบในปีนี้นี่
อะไร
เอากี่กระสอบปีนี้
15ก็พอแล้ว
เรียนซื้อกันไปจอรู้สบาย
ปีที่แล้วได้5 กระสอบครึ่งเลย
ได้5นะครับ
<laughs> ทำไม่เคยถูกฤดูเลยเว้ย
ตอนนี้ ตาลก็ขุดคันแทเนาะคันแทไม่ใช่คะนานะคันแท
รอเอามันปีนี้ข้าวไปแค่นี้แหละ
มาเลย
ไม่น
ไหนนะโกคันแรงทำไมจอดไปนู่น
ี่ที่ทำข้าวนี่ไม่ได้ว่าต้องการข้าวนะ
<laughs>
ทำข้าวเวลา
โอ้
คือจะปลูกเอาหญ้าได้นี่คือว่าเลี้ยงงัวครับตอนนี้นะคือไม่ได้อยากได้ข้าวได้นี่
มาเกี่ยวหญ้าเอาไปสีให้วัว
ครับเพราะว่าไอ้คือตั้งแต่หวานแล้วไม่ได้หวานตั้งใจจะเอาข้าวหรอกคือหวานจะ เอาหญ้าเพราะว่าเลี้ยงงัว คนดูนะเข้าใจด้วยนะเห็นว่าไม่มีข้าวเลยคือแบบถูกแล้ว
คนดูต้องเข้าใจด้วยถูกแล้ว
คนดูต้องเข้าใจด้วยว่าถูกแล้วบอกว่า
เราเกี่ยวเอาหญ้าไปสีพอสีเสร็จ
ใช่
เม็ดข้าวคือผลพลอยได้
ทิ้งไปเลย เอาหญ้าแทนจบ
<laughs>
เพราะว่าเลี้ยงงัวราคาแพงช่วงนี้คนดูต้องเข้าใจใช่
โอ้วัวราคาแพง คนดูต้องเข้าใจให้ถูกนะครับเก็บมัดข้าวไปสีข้าวทิ้ง
ใช่ข้าวจะเอาอะไรมากมาย โลละ
แล้วก็เก็บฟางเอาไว้ให้วัวกินนะครับวัวแพง
ใช่โล ละ6 บาทเองข้าวไม่พอได้หรอกเลี้ยงงัวดีกว่า
โอ้ ข้าวกิโลละ6 บาทเนื้อวัวโลละเท่าไหร่250โอ
คนละอ้ย่างเลยเห็นไหม
ยทำไม โง่มาตั้งนานนี่
ปลูกทำไมข้าวปลูกที่ปลูกข้าวเนี่ยจะเอาหญ้าครับ
โอ้ ย
เฮ้ยคนดูเข้าใจด้วยนะคนดูอะ
โอ้ยแต่เขาไม่มาพูดผมไม่รู้เลยนะเนี่ยเพิ่งจะเข้าใจวันนี้แหละ
กินยุคใหม่
ที่ โอ้ เก็บมัดข้าวเพื่อเอาข้าวไปสีทิ้งแล้วก็เอาฟางไว้ให้วัวกินเพราะว่าข้าวนี่โลละ6 บาทอย่าไปสนใจ
สนใจ
สีเสร็จทิ้งไปเลย
ใช่เพราะว่างัวเนี่ยมันแพงโลละ 200
อุ้ย แล้วก็เอาฟางมาให้วัวกินนะครับวัวนี่โลละ250นี่ต้องคิดกันแบบนี้นะครับเศรษฐกิจยุคใหม่ <laughs>
จะเข้าโรงการเมืองแล้วเนี่ย
นี่นะครับพนักงาน ส่วนผมมาเฉยๆเลยครับมาในนาม ยังไงล่ะ <laughs> ตรงสู่เขาตรงสู่เขา <laughs> นักโกขมอง <laughs> เดี๋ยวเสร็จตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูคันแรงนะครับคันแรงเขาเห็นว่าท่อขาด <laughs> คันแรงท่อขาด นี่นะครับข้าวก็จะประมาณนี้เนาะแห้งแล้วครับ ไป ไม่ต้องไปตากไว้ในทางนะครับไปตากในทางถูกปรับไม่รู้เท่าไหร่เนาะ50,000หรือเอ้ยไม่ใช่60,000หรือ6,000เนาะที่ทางนี่ เอาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปตากในทุ่งนานะครับแล้วก็เก็บ สีเอาฟางนะครับไม่ได้สีเอาเม็ดข้าวสีเอาฟางมาให้วัวกิน นั่นนะพอเนาะ
โอ้ยถ่ายมานี่เห็นไหม
เนาะ
เขาทำอย่างนี้กันนี่
โอ้ทำอย่างนี้ สีแบบนี้นี่หาดูยากแล้วนะครับเพราะว่าสมัยเดี๋ยวนี้นี่มีแต่เกลียวใหญ่ครับ มีแต่เกลียวปาก3 เมตร <laughs> เกี่ยวมือไม่มีแล้ว อ้อย โอ้ เอาละครับคนขับขับไม่เป็นแล้วครับอีกคนหนึ่งหันมาทางนี้อีกคนหนึ่งหันมาทางนู้นนะครับ <laughs>
พอเหยียบ
เอาบรรยายต่ออย่างเงียบว่ะ
โอ้ย
วันนี้ครับทีมงานเราเยอะมากเลยครับทีมงานเราครับ
คนดูต้องการคำบรรยายครับ
<laughs> ต้องการคำบรรยาย
ไอ้คันนี้เนี่ยวิ่งได้สุดๆนี่เท่าไหร่
ยังไม่เคยอัดล็อก80ประมาณนั้นแหละ
ไปกรุงเทพได้ไหมไปกรุงเทพได้ไหม
ได้ไปไม่ล่ะจะพาไป
<laughs>
<laughs> ไปได้ไปกรุงเทพไปได้
ไม่เชื่อว่าจะไปได้หรอ น่าจะไปอยู่แถวสุรินทร์นั่นแหละ
อุ้ย
ไม่แวะหาเมียน้อยไง
โอ้
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ไปงานช้างก่อนตอนนี้มีงานช้าง
อยู่ไหนงานช้างอยู่ไหน
งานช้างก็อยู่สุรินทร์ฮะ
โอ้แทงที่ชื่อเนาะบอกไปไปอยากแข่งไปกันสลาก
ไปเข้าจะตามไปปั๊บ
มึงจะไอ้ตามมันเจ้าเขา
ไปเข้าตามไปเจ้ามาตึ๊ดเด้อ
อันนี้ความ ไม่จะไอ้ ความโต
โอ้
เข้าจะตามรีวิวเส้นแต่เท่าไรตรงบาท
จะเอา
3 ไร่นะครับ จะเอาไป2 เที่ยวให้หมด จะหมดหรือเปล่าก็มาลุ้นกันครับ3 ไร่นี่มีแต่หญ้าเนาะ <laughs> เกี่ยวหญ้าไปให้วัว
นี่แหละได้ทั้งคนได้ทั้งวัว ข้าวก็ให้คนกิน หญ้าก็ให้วัว
ไป โอ้นี่มาอยู่ในร่มก่อนครับผม
ติดลมครับติดลมติดลมติดลม